สวัสดีครับ ผมเคน ฉัฐเมศร์นะครับ วันนี้มาทำนายดวงกับ The Emperor Tarot นะจ๊ะ Yeah วันนี้ผมจะ <laughs> วันนี้พี่ๆข้างนอกกำลังสนุกกันเลยนะจ๊ะ <laughs> เดี๋ยววันนี้ผมจะมาในหัวข้อที่ว่า เราจะมาในเรื่องของหัวใจกันหน่อยนะครับ ฤทธิ์ทางใจของคุณ คุณมีฤทธิ์ทางใจในเรื่องใดบ้างนะครับ หัวใจของคุณมีอะไรอยู่ข้างในนั้นบ้าง และความสามารถพิเศษของคุณในเรื่องใดที่เกิดจากหัวใจคุณก่อน และถูกส่งต่อออกมาทางกายภาพนะครับ มันจะมีคุณวิเศษอย่างไรบ้าง ไปดูกันนะครับผม มาเรามาเช็คกันก่อนว่า หัวใจของคุณหรือจิตของคุณนั่นแหละนะฮะ มีพลังงานใดบ้างที่เป็นพลังงานหลักนะครับ พลังงานหลักของเขานะครับ ที่อยู่ในดวงจิตดวงใจของคุณนั่นก็คือ โอ้โหนะครับ Wheel of Fortune นะครับ คุณเป็นคนที่ค่อนข้างจะ คิดดีทำดีนะครับ ธรรมจักรนะครับ มีธรรมจักรในใจนะครับ ใจอยู่กับความเป็นจริง อยู่กับหลักของธรรมชาตินะครับ คุณเข้าใจความแตกต่างของโลกใบนี้นะฮะ ดอกบัวที่บานอยู่กลาง เขาเรียกว่าล้อเกวียนนั้นนะครับ คือความเบิกบานของหัวใจคุณ พลังงานหลักของคุณมันก็คือความเบิกบานที่หมุนเวียนอยู่ในกายของคุณนั่นแหละนะครับ คุณมีในเรื่องของความคิดดีทำดี ไม่คิดชั่ว ไม่อคติ ไม่ตัดสินใครนะครับ คุณเป็นคนที่เจริญแล้วด้วยปัญญานะครับ <coughs> เห็นคุณไม่พูดนะนะฮะ ไม่ใช่ว่าคุณไม่รู้นะครับ แต่คุณชอบดูเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นต่อหน้าอย่างมีสตินะฮะ อย่างเช่นว่ามีคนเข้ามาว่าคุณ คุณก็จะไม่ตอบโต้หรอกนะครับ มีคนเข้ามาเอาเปรียบคุณ คุณก็จะไม่ตอบโต้นะครับ คุณจะปล่อยและก็ใช้ปัญญาพิจารณาเรื่องตรงนั้นให้เป็นคติเตือนใจคุณเองนะฮะ อ๋อ นี่แหละสุดยอดนะครับ อันนี้แหละถึงจะเรียกว่าสุดยอดจริง ไม่ฝืนธรรมชาติ ไม่หลอกตัวเองนะครับ อย่างแรกเลย คือเราต้องไม่หลอกตัวเองนะฮะ ไปกันต่อนะครับ ธรรมจักรหมุนเวียนอยู่ในใจคุณ โอ้โห พลังงานของพุทธะนี่เองนะฮะ ต่อไป The Hierophant นะครับ โอ้โห ตึงเปรี้ย เตรียมบวชเลยนะฮะ <laughs> ล้อเล่นครับ คุณมีพลังงานของ The Hierophant มันวนเวียนอยู่ในกายของคุณนะฮะ คุณเป็นลูกรักสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นแหละนะฮะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคุณในทุกมิตินะฮะ เพราะฉะนั้นหัวใจคุณ มันมีความศักดิ์สิทธิ์ในตัวนะครับ คุณดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นการเงินความสัมพันธ์นะครับ หรือ สิ่งแปลกประหลาดที่อาจจะเกิดขึ้นในชีวิตคุณเป็นเรื่องแปลกๆที่คุณก็อาจจะหาคำตอบได้ยากนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่คุณมีก็เลยก็คือ ความรู้สติปัญญา ความเข้าใจโลกนะครับเพราะฉะนั้นคนที่ไม่ดีเนี่ยมักจะโดนคุณเขี่ยออกไปแบบไม่เหลือซากมันจะโดน เวลา การเวลาจะค่อยๆจัดการพวกเขาออกไปทีละคนนะครับ ตอนนี้ให้ลองสังเกตตัวคุณดูให้ดีนะครับ ถ้านึกอะไรแล้วไม่ค่อยผิดไม่ค่อยพลาดนะครับ แม่นเซนส์แม่นมากนะครับ แล้วครูบาอาจารย์รักมากด้วยนะครับ ครูบาอาจารย์ไม่ให้ไปยุ่งกับอะไรที่ไม่ดีเลยนะครับ คู่ครองท่านก็เลือกให้แล้ว การงานท่านก็เลือกให้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นคุณทำอะไรครูบาอาจารย์จะประกบคอยดูแลอย่างใกล้ชิดนั่นเองนะครับ ให้คุณเชื่อ ในพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็แล้วกันแต่สิ่งหนึ่งที่คุณมีก็คือ ความบริสุทธิ์ อย่างตรงไปตรงมาใครได้คุณเป็นสามีภรรยา ศีลเสมอกันไหมไม่เกี่ยว เกี่ยวไหมเกี่ยวเกี่ยวเกี่ยว <laughs> ขอโทษครับศีลเสมอกันน่ะเกี่ยวนะครับแต่ตัวคุณเองอ่ะปรับเข้าได้กับทุกคนนะ แต่สิ่งสำคัญเลยก็คือคุณจะเน้นเป็นเรื่องของความจริงใจนะครับ ความตรงไปตรงมา ความ รู้จักตัวเองนั่นเองนะครับคนเรามันมีสิทธิ์เท่ากันนะเนาะอ่ะไปกันต่อครับ เนี่ยอำนาจใจของคุณมันคือเรื่องของความมีธรรมะในใจความศักดิ์สิทธิ์ในตัวเองคือความใจบุญสุนทาน การมีเมตตาอุเบกขาพรหมวิหารสี่ เป็นเครื่องประดับ ของคุณนะครับ ไม่ใช่การใส่สร้อยไม่ใช่การใส่มงกุฎ ไม่ใช่การใส่ เครื่องอาภรณ์ต่างๆหรือไม่ใช่ สิ่งภายนอกนะครับแต่เป็น อริยมรรคในใจคุณหรือนิสัยคุณนั่นแหละนะ อุปนิสัยคุณนั่นแหละ มันยิ่งกว่าท้องทะเลมหาสมุทรความกว้างใหญ่ความใจดีนะครับ ใครอยู่ใกล้คุณจะรู้สึกได้เลยว่าคุณใจดีมากนั่นแหละโอเคไปกันต่อนะครับ พลังงานอ่าอำนาจจิตของคุณในเรื่องใดอีกนะครับอำนาจของใจคุณที่ทรงพลังมากจน มันดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาแบบคุณไม่รู้ตัวเลยนะครับ High Priestess นะครับ โอ้ยเจ้าช่วยกล้วยทอดจะบ้าไปแล้วนะครับ Wheel of Fortune The Hierophant High Priestess นะครับ มันเป็นเรื่องลี้ลับหมดเลยนะคุณ มันเป็นเรื่องของพลังงานบุญหมดเลยนะ เกี่ยวกับทางธรรมนะ และเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกนะครับ ครูบาอาจารย์ทางสายพระหรือถ้าเกิดพูดถึงว่า หมอดูนะครับ คุณอาจจะเป็นพ่อหมอแม่หมอคนที่มีเซนส์แม่นมากๆนะครับ หรือจะมีในเรื่องของความงดงามในตัวเสน่ห์ที่ไม่ต้องสวยไม่ต้องหล่อนะ แต่เสน่ห์ของคุณมันรุนแรงลึกลับซับซ้อนจริงๆนะ ถ้าใครเข้ามาหลงรักคุณเนี่ย จะรักแบบว่า โอ้ย โงหัวไม่ขึ้นเลยนะครับ มันจะเป็นฟีลลิ่งแบบว่า เฮ้ยทำไมสวยจังเลยนะฮะ มันจะเป็นคน มันจะมีพลังงานที่แบบหมุนเวียนในตัวคุณค่อนข้างเยอะครับ คุณ <coughs> ใครมาไอ้นี่กับคุณไม่ได้นะ อย่างเช่น มาด่าคุณ มาคิดร้ายกับคุณนี่ไม่ได้เลยนะครับ ไม่ดีนะครับ กรรมทันตาเห็นของจริงนะครับ ว้าย โอ้โห ดูดิ ลมปลิวอีกแล้ว แป๊บนึงนะครับ อืม เขาเรียกครูแรง ครูแรง แป๊บนึงนะฮะ ครูคุณแรงจริงนะครับ <coughs> มาแล้ว โอ้โห เมื่อกี้ลมแบบ อย่างกับพายุทอร์นาโดนะฮะ นะครับ เนี่ยคือตัวตนของคุณ หัวใจคุณมันเหมือนดอกบัวที่บานแล้วนะครับ ปล่อยวางได้ ให้อภัยเป็น แถมยังมีความเมตตากับผู้อื่นอีกนะครับ กับคนรอบตัว ใครอยู่ใกล้คุณก็รู้สึกอบอุ่น อยากกอด อยากจะนับถือคุณเป็นพ่อ เป็นแม่ เป็นพี่ เป็นน้องกันนะครับ เพราะว่าคุณเป็นกันเองสูง และ The High Priestess เนี่ย ใครมาปรึกษาอะไรคุณเนี่ย ได้คำตอบที่แม่นยำมากๆเลยนะจ๊ะ และคุณเป็นคนใจไม่กระเพื่อมนะ นะครับ เพราะว่ามันออก The Magician อ่ะ คุณใจคุณมันแบบ มันฝึกมาแล้วอ่ะนะครับ คุณไม่กระเพื่อมเลยนะใจคุณอ่ะ เวลามีปัญหาครับ สติแน่นปึ้งเลยนะครับ ต่อให้ไปดื่มเหล้ามาเมาแค่ไหน คุณก็ประคองสติได้นะครับ เป็นคนกินเมาไม่มากนะครับ เพราะว่าสติมันแน่น หรือถ้าเกิดอยู่ในช่วงที่คุณจะต้องใช้การตัดสินใจแบบครั้งใหญ่ในชีวิต คุณก็ตัดสินใจได้แบบเด็ดขาด เรื่องยุบยิบหยิมหยุมนี่ไม่เอามาใส่ใจเลยนะครับ บางทีคุณคุยไปงั้นๆแหละนะครับ เพราะว่าคุณจำเป็นต้องคุยบางเรื่องนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดของคุณก็คือใจคุณมันเข้มแข็งมาก ไม่กระเพื่อมนะครับ <coughs> มีสติตลอดเวลา ความไม่กระเพื่อมในที่นี้หมายถึง ไม่ตกใจ ไม่สะดุ้ง ไม่กลัว หรือไม่หวั่นไหวกับอาการของกิเลสที่มากระทบกับใจคุณง่ายๆ นั่นเอง คือมันมันมันเข้าใจอะครับ มันมีความเข้าใจสูง อ่ะ ต่อไป โอ้โห The Empress โอ้โห ไพ่ใหญ่ทั้งนั้นเลยคุณ ดูดิ ไพ่ใหญ่ทั้งนั้นเลยนะครับ Wheel of Fortune Elephant High Priestess High Priestess นะครับ แล้วก็ Magician Empress โอ้โห ตึงเปรี้ย พระโพธิสัตว์นะครับ คุณมีความเป็นแม่สูงดูแลครอบครัวดี มีความกตัญญูกตเวทีนะครับ ดูดิฮะ คุณงามซะขนาดนี้ ใครจะไม่ชอบล่ะ ใช่ไหมฮะ นั่งพลิ้มเลยมีผลไม้กินแบบชิวๆนะฮะ ใครๆก็ปรารถนาในตัวคุณ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายนะครับ ถ้าเป็นผู้ชายเป็นผู้ชายอ่อนโยนมากนะนะครับ เป็นผู้ชายที่มีความอ่อนโยน รักเด็กหรือเป็นผู้ชายที่มีความ มีความเหมือนผู้หญิงสูงมากๆเลยนะครับ เป็นผู้ชายที่น่ารักนั่นเองนะจ๊ะ <laughs> ไปกันต่อ โอ้ยวันนี้พูดเครียดไปนิดนึงนะครับ ต่อไป The World โอ้โห ตายแล้วนะฮะ คุณดูดิ ไพ่ชุดใหญ่หมดเลยนะครับ Wheel of Fortune The Hierophant High Priestess Magician Empress The World อีกนะครับ สดชื่นอย่างเงี้ยฮะ Head and Shoulder <laughs> นะฮะ คุณเป็นคนที่แบบว่า มีความเป็นอิสระสูงครับ ไปได้ทุกที่ แล้วใจคุณมันอิสระมากนะครับ แต่ถ้าเกิดรักใครรักจริงนะ เพราะว่ามี The uh The Hierophant อยู่นะครับ แล้วก็ The Empress แต่คุณเป็นคนที่ให้อิสระกับตัวเองได้เหมือนกัน เป็นคนไม่ชอบความวุ่นวาย เป็นคนไม่เอาอะไรทัศนคติด้านลบมาใส่ตัวเองเป็นอย่างแรงเลยนะ คุณไม่ชอบนะฮะ ต่อไป Strength นะครับรูปคางหมีน้อย หมีน้อยสามตัว กับตะกร้าใส่ผลเบอร์รี่นะฮะ ลมมาอีกแล้ว <coughs> คุณเป็นคนคิดอะไรซับซ้อนได้เก่งมากเลยนะ โอ้โห Strength กับ The Magician ขึ้นนี่มันยังไงกันนะครับ คบได้ไหมนี่ <laughs> ล้อเล่นนะฮะ เป็นคนคิดอะไรซับซ้อนได้เก่ง หลักบริหารได้เก่ง เหมือนเล่นหมากรุกอะครับ <coughs> คุณเป็นคนเล่นหมากรุกเก่งด้วย ถ้าเกิดเล่นหมากฮอตก็เล่นเก่ง เล่นเกมเก่ง หรือเป็นคนที่คุมจิตใจตัวเองได้นะครับ คุณมีเทคนิคการซ้อนอาการทางจิตนะครับ เพื่อที่จะ ทำให้ตัวเองสงบสุขในช่วงที่ตัวเองต้องทุกข์ใจ หรือทำสมาธินั่นแหละนะครับ แต่คุณแข็งแกร่งมาก คุณเข้มแข็ง โอเคไปกันต่อครับ โอ้โห ใจบุญสุนทานไม่พอ โอ้โห เดอะสตาร์ บ้าไปแล้ว แสดงว่าบุญเต็มแล้วนะเนี่ยนะ บุญหนักศักย์ใหญ่ของจริงนะครับ ครูบาอาจารย์รักของจริงนะครับ คุณ คุณลองสังเกตดูนะ บางคนนะครับ ถ้าเกิดผมพูดนิดนึงว่า ตอนเด็กๆอาจจะไม่ได้รูปหล่อหรือสวยนะฮะ แต่พอคุณโตขึ้น คุณดูหล่อ คุณดูสวยมากนะครับ มันหน้าตามันเปลี่ยนไปนะครับ เพื่อนบางคนตกใจเลย เฮ้ย ทำไมหน้าเปลี่ยน ทำไมมันเกิดอะไรขึ้น ทำไมอยู่ดีๆ ลักษณะของคุณเปลี่ยนไปนะฮะ คุณดูหล่อดูสวยขึ้นแบบงงๆนะครับ ฟันก็ไม่ได้ดัดนะ แต่โครงหน้าเปลี่ยนนะครับ เนื่องจากอะไร จิตคุณสงบ มันส่งผลกระทบกับกายคุณโดยตรงไงนะฮะ แล้วดูฮะ มันพลิ้มซะขนาดนี้นะฮะ เมาอะไรไม่เท่าเมารักใช่ไหม <laughs> นะฮะ เมาเหล้าไม่เท่าเมารักนะครับผม อ่า ไป justice นะฮะ ยุติธรรมสูงมาก โอ้โห คุณ ตายแล้ว ยังไม่มีไพ่ชุดเล็กเลยนะครับ ดูดิ ผมยังไม่หยิบไพ่ชุดเล็กขึ้นมาเลยนะ ยุติธรรมสูง ถ้าเรียนกฎหมายอะดีมาก คุณเรียนกฎหมายดีมาก เป็นพระก็ดี เกี่ยวกับศาสนาก็ดี หมอดูก็ดี เรียนบริเกี่ยวกับบริหารธุรกิจก็ดี ข้าราชการก็ดี แต่การต่างประเทศก็ดีนะครับ ทำได้หมดทุกอย่างอะผมว่า อยู่ที่ว่าคุณจะเอาไหมแค่นั้นเองนะฮะ ไปกันต่อ ไปสุดท้ายดูที่อะไร โอ้ สามเหรียญ โอเค ให้มันมีชุดเล็กบ้างเถอะนะครับ คุณเป็นคนตั้งใจทำอะไรทำจริงนะครับ เป็นคนที่มีความมุมานะในการทำงาน ละเอียดรอบคอบด้วยนะฮะ ดูดิกว่าจะประกอบออกมาได้แต่ละเหรียญแต่ละเหรียญนะฮะ หลังแทบแอ่นนะ กระดูกแทบหัก <laughs> นะครับ และมีสองตัวนี้เป็นกำลังใจนะครับ คุณมีเพื่อนเป็นสัตว์เลี้ยงหรือเป็นเพื่อนในจินตนาการนะครับ ที่จริงใจกับคุณที่สุดนะฮะ คุณเป็นคนที่มีความสามารถในงานฝีมือด้วย ทำอะไรแล้วก็ประณีตนะครับ โอเค นี่คือพลังงานรวมๆ โอ้โห คุณ จิตใจคุณนี่มันแบบ มันต้องมีการสะสมบุญบารมีมาพอสมควรนะครับ ถึงจะมีพลังงานแบบนี้ได้นะครับ อ่ะ ต่อไปนะฮะ ขอดูหน่อย ขอเปิดอีกนิดนึงได้ไหมครับ อันนี้คือพลังงานที่มันวนเวียนอยู่ในหัวใจคุณ หรือสภาวะจิตคุณนั่นแหละ ต่อไปนะครับ ดูหน่อยว่า จิตของคุณมีแรงดึงดูดในเรื่องใดบ้างนะครับ สภาวะจิตของคุณ มีแรงดึงดูดในเรื่องใดบ้างนะครับ โอ้โห อิสรภาพ The Fool นะครับ ความสนุกสนาน ความ ความมีอิสระ ความมีอิสระภาพสูง หรือตัวคุณเองเป็นคนไม่ทุกข์นะครับ ไม่เอาอะไรที่มัน toxic มาใส่ตัว อย่างแรกเลยคุณไม่ toxic คุณไม่เครียดนะครับ มีบ้างจะจัดการได้นะครับ เป็นคนหายทุกข์ไว เนื่องจากอย่าลืมนะ Strength ขึ้นนะ The Magician อีกนะ The High Priestess The Hierophant อีก ยากมากครับที่จะทำลายหัวใจคุณ มันฝึกมาแล้วนะครับ ถูกฝึกมาอย่างดีจากครูบาอาจารย์นั่นเองนะจ๊ะ โอเค ไปกันต่อ <laughs> พลังงานของคุณนะครับ ในจิตของคุณอ่ะ มันดึงดูดเรื่องใดเข้ามาหาคุณอีกนะครับ อืม The Emperor ดึงดูดโอกาสหน้าที่การงานผู้ใหญ่ หรือ คนที่จะเข้ามาในความสัมพันธ์ก็ได้นะครับ แต่ผมมองว่า อุ้ย คุณกำลัง มีแรงดึงดูดที่จะพัฒนาตัวเองให้กลายเป็น The Emperor นะครับ ความสามารถของคุณอ่ะ เนี่ยไพ่คู่ก็ขึ้น The Empress อีกใบหนึ่ง โหลมแรงจริงนะคุณวันนี้ เดี๋ยวก่อนนะ แรงอย่างนี้ นึกว่าพายุทอร์นาโดนะฮะ อ่ะ ไปต่อครับ ใจของคุณมันดึงดูดสิ่งใดเข้ามาอีกนะครับ โอ้โห The Hierophant อีกแล้ว อำนาจ อำนาจจิต อำนาจของจิตคุณนั้นมัน บางทีคุณอาจจะไม่รู้ตัวนะ ให้ลองอธิษฐานดูนะครับ ว่ามันจะเป็นจริงไหมนะครับ หรือใครเข้ามาคิดร้ายคิดไม่ดีกับคุณนะครับ จะต้องพบเจอภัยพิบัติหรือ แพ้ภัยของตัวเองไป และคู่ชีวิตคุณจะต้องเป็นคู่ที่ดีด้วยนะครับ ใครไม่ดีมาทรงลงเซงเลงนะฮะ เจอสอยหลอยแน่นอนนะครับ ต่อไป Justice นะครับ โอ้ย ตายแล้ว นะฮะ ยุติธรรมสูงอีกแล้วอ๋อนี่ฮะ ดึงดูดเรื่องของครอบครัว คุณจะได้ภรรยาที่ดี ลูกที่น่ารัก ภรรยาที่มีศีลเสมอกับคุณนะครับ เป็นภรรยาที่ ให้ความสำคัญกับคุณนะครับ และคนคนนี้จะมีศีลเสมอกับคุณด้วยนะ เนี่ย สี่ไม้เท้าขึ้นมาอีก และเขาจะรักคุณมาก ทุ่มเทให้กับคุณคนเดียวนะครับ เพราะว่าดูท่าทางคนที่เข้ามาในชีวิตคุณนะครับ ก็เป็นคนที่ไม่ต่างกับคุณสักเท่าไหร่หรอก นะฮะ อ่ะ ต่อไป อำนาจจิตของคุณดึงดูดสิ่งใดเข้ามาอีกนะ Wheel of Fortune อีกแล้วนะครับ สิ่งดีๆอยู่แล้วนะครับ อ่า ผมจะเล่าให้ฟังนี้ก่อน ถ้าพลังงานแบบนี้นะครับ อย่างแรกเลยนะ มันจะเกิดจากอะไรรู้ไหม หนึ่ง ไม่คิด ไม่คิดชั่ว อย่างแรกเลย จิตบริสุทธิ์ คิดดีทำดีนะครับ และพลังงานจะเป็นแบบนี้ได้นะครับ หรือเชื่อฟังครูบาอาจารย์ มีครูบาอาจารย์ที่คอยชี้แนะอยู่ พลังงานถึงจะเป็นขนาดนี้ได้นะครับ เรื่องพลังงานบางทีพูดยากนะนะครับ มันดึงดูดได้จริงๆ อ่ะ ไปกันต่อนะครับ โอกาสในการเดินทางไปในสถานที่ที่คุณไม่คุ้นเคยนะครับ ในสถานที่ใหม่ๆ ข้ามน้ำข้ามทะเลไป ไปเปิดหูเปิดตากับโอกาสต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการท่องเที่ยวต่างประเทศหรือต่างจังหวัดได้พักผ่อนหย่อนใจ โอ้นี่ไง แปดไม้เท้านะครับ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงแบบกระทันหันนะครับ ในเรื่องของชีวิตคุณนั่นแหละนะครับ อาจจะมีการได้บินไปต่างประเทศหรือไปในสถานที่ใหม่ๆอย่างที่ผมบอก หรือได้ไปอยู่ในที่ที่มันดีกว่าในที่ปัจจุบันเนี้ยนะฮะ อย่างเช่นว่าคุณได้มีโอกาสย้ายบ้านหรือย้ายถิ่นฐานของคุณเอง โอเค ไปกันต่อ สิบเจ็ด นาที ทีนี้มาดูกันต่อครับว่าพลังงานอำนาจจิตอำนาจใจของคุณเนี่ย มันดึงดูดสิ่งใดเข้ามาหาคุณอีกนะครับ และเดี๋ยวชุดสุดท้ายเดี๋ยวผมจะเปิดอีกห้าใบนะครับ Queen Cup นะครับ ความอบอ้อมอารี ความเอ็นโอ้โห King Cup คู่นะครับ มันติดมือมาเลยเมื่อกี้นะฮะคู่ที่จะพากันมีความสุขนะฮะ โอ้ The Hierophant ขึ้นอีกแล้ว The Hierophant ขึ้นอีกแล้วนะฮะ มันก็เป็นเรื่องแปลก โอ้โห The Lover ความรักแน่นอนนะครับ The Hierophant The Lover นะครับ แล้วก็ Two of Cups คุณกำลังจะเจอเนื้อคู่แน่เลยนะครับ พลังงานคู่คุณเด่นมาก ช่วงนี้พยายามพาตัวเองออกไปข้างนอก ไปเจอผู้คนนะครับ เผื่อจะไปเจอคู่แท้ของคุณนะครับ อ่ะไปกันต่อ The Chariot นะครับ มันจะมีโอกาสได้ในการเดินทางนะครับ คุณอาจจะได้ไปในสถานที่ใหม่ๆจริงๆ ช่วงนี้เตรียมพร้อมเลยนะฮะ อาจจะได้เดินทางหรือมีคนเข้ามาชักชวนทำงานร่วมหุ้นส่วนหรือมีโอกาสได้ไปท่องเที่ยวกับครอบครัวด้วยนะครับ ต่อไปนะครับ โอ้ย คุณมีเสน่ห์ฮะจินตนาการดีด้วยนะฮะ ความมีเสน่ห์ของคุณนี่แหละนะครับมันเลยทำให้คุณ สามารถ balance กับ โอ้ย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 ลมมันก็แรงเกิน ลมแรงมากนะครับ ไม่ไหวจะเคลียร์เดี๋ยวก่อน มาใบสุดท้ายนะครับคุณจะมีชื่อเสียงในหน้าที่การงานของคุณในสายงานของคุณหูหกหกเหรียญไพ่ดีมากนะครับบอกเลย ไพ่ตึงมาก ไปทำบุญอะไรมาครับเนี่ย นะครับมา ดูอีกหน่อย ผมอยากรู้อะว่า อำนาจจิตคุณเป็นแบบเนี้ยนะครับ มันแตะแทบไม่ได้เลยอะนะครับ แต่ถ้าเกิดคนที่ ปรารถนาร้ายกับคุณ เขาจะต้องรับกับอะไรบ้างนะครับ แต่สิ่งสำคัญคืออภัยทานนะครับ แต่ดูไว้เป็น แง่คิดดูไว้เป็น วิทยาทานเฉยๆนะจ๊ะโอเคมา คนที่คิดร้ายกับคุณนะครับ เขา เข้ามา หาผลประโยชน์หรือทำร้ายจิตใจคุณเนี่ยเขาจะต้องเจอกับอะไรบ้างนะครับ ใบที่หนึ่งนะครับโอ้โหเดทขึ้นเลย ตึงเปรี้ยผมบอกเลยนะ เฮ้ย มันก็แปลกนะไพ่นะครับ ก็ถ้าเกิดคนคิดไม่ดีกับคุณนะครับไม่ว่าจะทางกายวาจาใจนะครับ ก็มีเรื่องของ มันอาจจะมีเรื่องบางอย่างเกิดขึ้นในชีวิตเขาปัญหาที่ตามหลังมานะครับ หรือจะพูดง่ายๆว่า ก็ต้องรักษาชีวิตให้ดีนะครับรวมถึง มันจะทำอะไรไม่ได้เลยนะฮะมันจะติดหนี้ติดสินพลุงพลังหรือติดอยู่กับปัญหาที่แก้ไขไม่ได้นะครับ มันเลยกลายเป็นว่า แปดดาบเนี่ย มันเหมือนคนที่ถูกล้อมกรอบทางความคิดนั่นเองนะครับ อ่ะไปกันต่อถ้าเกิดมีคนเข้ามาคิดไม่ดีกับคุณเขาจะต้องเจอกับอะไร The Moon นะครับ เอาอีกแล้วลมมาอีกแล้ว <coughs> ความลึกลับซับซ้อนบางอย่างในตัวคุณหรือ สิ่งลี้ลับนะครับ อาจจะโดนเขาเรียกว่าอาจจะโดน ความรู้สึกบางอย่างของตัวเองเล่นงานตัวเองนั่นแหละนะฮะอย่างเช่นว่าเศร้าอยู่ดีๆก็เศร้าขึ้นมาตอนกลางคืนร้องไห้ตอนกลางคืนบ้างนะครับ อ่ะไปกันต่อนะครับ เรื่องไหนอ่ะ นะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อีกแล้ว The Hierophant The Hierophant ท่านคุ้มครองคุณนะครับผมบอกเลย คุณนี่มีของดีมากเลยนะผมว่าคุณไปบวชไหม <laughs> นะเฮ้ยเอาอีกแล้ว โอ้โหลมแรงจริงๆนะครับวันนี้ อ่ะเดี๋ยวผมดูอีกหน่อย ถ้าเกิด ศัตรูของคุณคิดไม่ดีกับคุณเขาจะต้องเจอกับอะไรอีกนะครับ โอ้โหเนี่ยฮะจะต้องคิดมากวิตกกังวลเดี๋ยวก่อนนะ โหท่านก็อย่าแรงนักดิลมเนี่ย มันแรงเกินนะครับ อืม นะครับมา ต่อไปเรื่องใดอีกนะครับ โอ้โหคิดมากโอ้โหตายแล้วไพ่น่ากลัวนะครับ แต่คุณเป็นคนไม่คิดร้ายกับใครนะครับลองสังเกตตัวเองดูไม่พูดไม่ดีด้วยนะครับไม่พูด บั่นทอนจิตใจใครแน่นอนนะครับต่อไป ห้าดาบนะครับ ห้าดาบ จะต้องมีคนเข้ามาตบเขาครับแบบว่าเอ้ยถ้าเกิดมีคนมาหวังไม่ดีกับคุณจริงๆนะ เขาจะเขาจะเจอคนคุณจะมีคนมาปกป้องคุณนั่นแหละนะครับ อาจจะมีถึงขั้นแบบลงไม้ลงมือเลยนะ ก็ระวังระวังหน่อยนะครับไปกันต่อ โอ้โห เนี่ยหัวใจฉันเจ็บของจริง <laughs> สามดาบ นะครับ เขาไปเจอคู่ครองเขาจะเจอคนที่มีคู่อยู่แล้วหรือ คนที่ไม่ซื่อสัตย์กับเขาอ่ะคนที่ผิดศีลข้อสามอะครับโอ้ยทำงานตายแล้วไพ่นะครับ นะฮะ ทำงานหนักหรือจะต้องแบกรับภาระหนักๆมันกลายเป็นว่าเหมือนถ้าเกิด เขา มาคิดไม่ดีกับคุณจริงๆการเงินก็จะมีปัญหาด้วยนะครับอ่าลมมาอีกแล้ว โอเคนะครับเดี๋ยวผมปิดคลิปเลยดีกว่านะครับ สำหรับวันนี้นะครับใครผ่านมาเจอคลิปนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวผมสรุปอีกทีก่อน สรุปให้ฟังว่า ทั้งหมดนี้นะครับ มันคือ อำนาจจิตของคุณนะครับคิดดีได้ดีใครมาทำประโยชน์กับคุณได้ดีแน่นอนแต่ถ้าใคร มาหวังผลในทางที่ไม่ดีก็จะมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นด้วยเนื่องจากคุณ ไม่ไปยุ่มย่ามชีวิตใครและ ก็ขอให้รักษาคุณงามความดีแบบนี้ต่อไปนะจ๊ะลูกดวงจ๋าโอเคสำหรับวันนี้นะครับใครผ่านมาเจอคลิปนี้ฝากกดติดตามช่อง The Emperor Tarot ด้วยนะครับขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงการเงินมั่นคงการงานรุ่งเรืองความรักสุขสมหวังตลอดไป <laughs> ข้างนอกสนุกสนานโอเคครับสวัสดีครับ